រដ្ឋាភិបាលថៃថាធ្វើឲ្យបាត់កោះគូតខ្មែរនៅពេលដែលក្រុមប្រឆាំងខ្មែរចោទរដ្ឋាភិបាលខ្មែរថាធ្វើឲ្យបាត់កោះគូតទៅថៃឥឡូវកោះនឹងវាបាត់ទៅពីណាខ្ញុំសួរក្រុមប្រឆាំងថៃចោទរដ្ឋាភិបាលថៃថាឲ្យបាត់កោះគូតមកខ្មែរឥឡូវគេកំពុងតតាមបកស្រាយនៅស្រាប់តែមកនៅក្នុងប្រទេសខ្មែរបើថារដ្ឋាភិបាលខ្មែរធ្វើឲ្យបាត់កោះគូតទៅថៃឥឡូវខ្ញុំសួរតើបាត់ទៅណាបើមានតែតួអង្គពីរហ្នឹងមានតែអ្នកទីបីឬមួយក៏លិចចូលក្នុងសមុទ្រវាអត់ logic ហើយឲ្យរដ្ឋាភិបាលដោះស្រាយលេងសើចមិនចេះតែឡើង Facebook ឡើងអីទៅថាម៉េចបាទបើយើងចរចាគ្នាមិនទាន់មានការឯកភាពផងយើងនៅបន្តទាមទារអ្វីដែលយើងមានគេនៅបន្តទាមទារអ្វីដែលគេបានទាមទារនៅចរចាគ្នាមិនទាន់ឯកភាពទេដែនសមុទ្រជាមួយថៃអញ្ចឹងសួរថា
นี่ฮะเป็นคลิปฮุนมาเน็ต อ่า นะ ลูกชาย ฮุนเซน ก็มาประกาศเกรี้ยวกราดบอกเกาะกูดไม่ใช่ของไทยนะพูดเป็นภาษากัมพูชาเลยมีคลิปนี่ นะเกาะกูดไม่ใช่ของไทยเราต้องไปเอามาคืนให้ได้เราต้องเอาเกาะกูดของของเราขึ้นมานี่ เป็นไงล่ะ <laughs> เนี่ยเป็นไงล่ะ เอ็ม โอ ยู นะ เออ เอ็ม โอ ยู ไอ้พวกแสดงเนี่ยที่แบกแบกกันเนี่ยเป็นไงล่ะ นะครับ เออพอเขาจะมาประท้วงก็โอ้ยหมอประท้วงทำไมวุ่นวาย นะ ประท้วงทำไมวุ่นวายจ้างมาหรือเปล่านี่เป็นไงล่ะ เกาะกูดเป็นของไทยเกาะกูดเป็นของไทยนั่นแหละพูดกันอยู่นั่นแหละ เออนี่ไงกัมพูชาเขา ไม่เกรงกลัวไม่เกรงใจเลย นะครับ ประกาศลั่นเลย นะ เออ เดี๋ยววันใดวันหนึ่งนะ เออเสียเกาะกูดขึ้นมาในพวกแสดงเดี๋ยวมันก็คงจะไอ้นี่นะแม่เราไม่น่าเลยนะเราไม่น่าไปเชียร์เลยนะเสียดายจังเลยอะไรเงี้ย นะครับ เชียร์กันเข้าไปพวกเพื่อไทยเชียร์กันเข้าไป นะแล้วบางคนก็ยังมีการบอกนะเนี่ย เอ็ม โอ ยู เป็นเรื่องที่ดี ดีนะที่มี เอ็ม โอ ยู ถ้าไม่งั้นนะเราเสียดินแดนแน่ โอ้ มันดียังไงวะ นะไม่มีสิดีกว่าไม่มีก็ไม่ต้องไปคุยไปเจรจาก็ยึด เส้นไหลตะวีบ <laughs> มีแล้วมันดียังไง เนี่ยไอ้พวกเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ พวกแบกเพื่อไทยอ่ะนะครับ อืม เนี่ยอ่ะเดี๋ยวสักวันหนึ่งจะได้เสียกอกูดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรู้ตัวเดี๋ยวรู้สึก นะครับ อืม ตอนนี้มันยังไม่รู้สึกหรอกนะรอให้มันเสียก่อน นะ รอให้เขามายึดก่อน นะทหารก็ทำอะไรไม่ได้หรอกครับทหารก็ต้อง โอ้รอคำสั่งนักการเมือง นะ เออ ใช่ไหม เนี่ยเขาพระวิหารก็มีเป็นตัวอย่างแล้ว นะ เออ ไม่รู้เรื่องรู้ราว นะครับแล้วทุกวันนี้นะกลางมากเลยทักษิณนะตอนเนี้ย นะจะเอาคืนให้หมดเลยนะใครมาฟ้องผมนะจะเอาคืนให้หมดเลยนะอะไรนะบอกอะไรนะ เดี๋ยวจะเช็คบิลนะถ้าใครมาร้องเรียนผมนะก็จะเช็คบิลให้หมดเลย โอ้ตอนนี้แบบกลางมากเลยอ่ะ เออ แบบโอ้โห ไม่เกรงกลัวใครทั้งนั้นอ่ะตำรวจตำรวจนี่ไปยืนยกมือไหว้กันเต็มไปหมดเต็มประเทศ นะ เออ นะครับเอาเถอะฮะไหว้กันเข้าไปเชียร์กันเข้าไป นะ เออ เขาอุตส่าห์ออกมาเพื่อนะครับสนธิอุตส่าห์ออกมาเพื่อเพื่อชาติเพื่อบ้านเพื่อเมือง กลับไปด่าเขา กลับไปบูลลี่เขา กลับไปด้อยค่าเขา อืมเอา นะ เออ เนี่ยเป็นไงเสื้อแดงไม่เห็นเราจะออกมาอะไรสักอย่างนึงอะนะ เออชาวเกาะกูดคนไทยอยู่บนนั้นบอกอ้าวกูซวยแล้วกูจะได้เป็นกัมพูชา นะ เป็นคนไทยอยู่ดีๆอ้าวเดี๋ยวกูจะได้เป็นกัมพูชาแล้วมั้งเนี่ยเออ อยู่กัมพูชาก็บอกอ้าวเกาะกูดไม่ใช่ของคนไทยแล้วมันเป็นของใครวะ เออ
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับ สนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน คิว อาร์ Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ